สวัสดีพี่ๆช่วงเช้าๆนะคะ วันนี้จุ๋มจะพาพี่ๆนะคะ มาดูหม่อนไวท์คิงนะคะ ที่ตอนนี้นะคะ สุก ไม่ใช่สุกสิ เป็นผลเต็มต้นนะคะ เออเบลอๆนะคะเช้านี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจุ๋มจะพามาดูว่าจุ๋มใส่อะไรบ้างนะคะ หลังจากที่ออกผลแล้วนะคะ เขาจะได้ไม่ทิ้งผล แล้วก็ผลจะได้อวบสมบูรณ์นะคะ นี่นะคะ ดกๆกันแบบนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูผลหม่อนนะคะ จุ๋มจะพาพี่ๆมาดูอันนี้ก่อนนะคะ อันนี้เมื่อวานนะคะ จุ๋มถ่ายคลิปไว้นะคะ จุ๋มมาใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็รดน้ำนะคะ เพื่อให้ผลเขาเนี่ยตึงและอวบสมบูรณ์มากนะคะ บอกเลยว่าน้ำต้องใช้เยอะมากนะคะ บัวไม่ไหวนะคะ ต้องต่อสายยางมานะคะ จุ๋มจะให้น้ำเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะให้อ่าน้ำเนี่ยวันเว้นวันหรือว่า สองสาม วันครั้งนะคะ เพราะว่ามันจะได้ผลอวบๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเราให้น้ำเยอะเขาก็อาจจะทิ้งผลได้นะคะ อันนี้เป็นผลที่ ออกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ยอมรับเลยนะคะ จุ๋มไม่ได้ตั้งใจทำผลนะคะ ต้นนี้นะคะ ตอนแรกนะเขาทิ้งใบหมดแล้วนะคะ จุ๋มกะว่ายังจะไม่ทำผลนะคะ แต่พอดีมีฝนอ่าโปรยมาหน่อยนึงนะคะ ประมาณอีก สามสี่ วันจุ๋มมาดูอีกทีคือแตกเต็มต้นแบบนี้แล้วนะคะ จุ๋มก็เลยมาบำรุงทีหลังนะคะ โดยการให้ปุ๋ยนะคะ สูตรเสมอนะคะ จุ๋มใช้เมื่อกี้เป็นปุ๋ยสูตรอ่าสิบห้า สิบห้า สิบห้านะคะ หรือว่าพี่ๆท่านไหนที่มีปุ๋ยเขาเอิ้นยังอะปุ๋ยหมากนะเออปุ๋ยที่ใช้เพื่อ เอาผลนะคะ หรือปุ๋ยสูตรอ่าเบาหน้าหนักหลังนะคะใช้ได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์ไวท์คิงนะคะ ตอนนี้แตกเต็มต้นเลยนะคะ อันนี้เป็นภาพ สดๆเลยนะคะ ถ่ายคลิปไว้เมื่อวานนะคะ แล้วก็มาทำคลิปวันนี้นะคะ เพื่อเอามาให้พี่ๆดูนะคะ ว่าเฮ้ยมันดกเต็มต้นจริงๆนะคะ อันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมนะคะ จุ๋มอยากให้พี่ๆเลี้ยงให้ต้นโตก่อนแล้วค่อยเอาผล เพราะว่าผลผลิตที่ได้เนี่ย มันจะได้เยอะแล้วก็ มีอะไรอะความสมบูรณ์นะคะ แต่ถ้าต้นเล็กเราทำผลเนี่ยตามันก็ยังมีจำนวนที่น้อยนะคะ แตกตาออกมาเราก็ได้แค่นิดหน่อยนะคะ แถมทำให้ต้นเนี่ยอ่าชะงัก เพราะว่าช่วงที่เรางดน้ำหรือช่วงที่เราไม่ได้ให้น้ำเขาเพื่อให้เขาเก็บสะสมอาหารเนี่ยต้นจะชะงักการเจริญเติบโตนะคะ เพื่อเก็บสะสมอาหารนะคะ ฉะนั้น จุ๋มอยากให้พี่ๆปลูกไปซะก่อนนะคะ ได้ต้นที่พร้อมแล้ว หรือต้นที่เราคิดว่าโตพอแล้วอยากได้ผลแล้วเราถึงทำการงดน้ำแบบนั้นจะคุ้มกว่านะคะ เราก็จะได้เต็มต้นแบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้ตอนนี้อายุครบห้าปีแล้วนะคะ ต้นนี้จุ่มทำผลตั้งแต่หนึ่งปีครึ่งนะคะ แล้วก็ทำผลมาเรื่อยๆนะคะ ต้นนี้ให้ผลไม่ต่ำกว่าปีละสองครั้งนะคะ อันนี้คือจุ่มปล่อยตามธรรมชาตินะคะ แต่ถ้าเราบังคับทำผลบำรุงเขาดีๆ สามารถให้ผลได้ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ ไวท์คิงเป็นสายพันธุ์ที่เวลาสุกเขาจะมีสีเขียวอมเหลืองนะคะ รสชาติหอมหวานคล้ายน้ำผึ้งนะคะ สายพันธุ์นี้ไม่ติดเปรี้ยวนะคะ บอกเลยว่าสายหวานไม่ควรพลาดสายพันธุ์นี้ค่ะ